ต่อครับ ต้องขอโทษทีเมื่อสักครู่ เพื่อนโทรมา ก็ ไม่ใช่เพื่อนโทรมาสิ ลูกค้าโทรมา สั่งขี้เหล็กครับ ขี้เหล็กตากแห้ง สั่งมาครึ่งกิโล ถ้าเพื่อนๆสนใจขี้เหล็กตากแห้งของผมนะครับสั่งได้นะครับที่ ขี้เหล็ก .com ขี้เหล็กก็สะกดเลยครับ ภาษาไทย หอไข่สะอีไม่โท สะเอหอหีบลอลิงไม่ตะคู่กอไก่ แล้วก็ .com com นะครับขี้เหล็ก .com ก็ต้องขอบคุณคุณลูกค้าเมื่อสักครู่นะครับ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันขึ้นว่า รหัสต่างประเทศ สองจิตสองใจว่า จะรับสายดีไหม หรือมันจะเป็น call center หรือเปล่า แต่ มัน ลูกค้านะครับอาจจะโทรเข้ามาเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องรับ คุณลูกค้าโทรมาจากฝรั่งเศสครับก็ สอบถามว่ามีขี้เหล็กตากแห้งไหมเขาจะสั่ง เดี๋ยวเขาจะให้ลูกเขา ที่อยู่ในเมืองไทยโอนเงินมาแล้วก็จัดส่ง ไปให้ตามที่อยู่ในเมืองไทยเดี๋ยวทาง ลูกเขาก็จะส่งไปให้ที่ฝรั่งเศสอีกครั้งต้องขอบคุณครับ ก็ขี้เหล็กตากแห้งก็เป็น อะไรที่ <laughs> ผมปลูกก็คนก็แซวนะครับ ทำไมต้องปลูกด้วยปกติเขาไม่ปลูกกันหรอกขี้เหล็กอะขี้เหล็กเขา ไปเดินเก็บตามป่าเยอะแยะไป ใครจะมาซื้อนะครับ ก็ ช่วงผมมาอยู่ที่นี่ทำสวนใหม่ๆผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ฉะนั้น ง่ายที่สุดคือปลูกอะไรก็ได้ที่มันตายยาก ไม่มีโรคไม่มีแมลง ไม่ต้องดูแลมากไม่ต้องรดน้ำทนแล้งอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ขี้เหล็กก็เลยทดลองปลูกดู ตอนแรกก็ ไปขอพันธุ์ จาก เขาเรียกอะไรศูนย์เพาะพันธุ์ไม้ของกรมป่าไม้นะครับ ก็ได้ขี้เหล็กมา100 ต้น ก็ปลูกไปปลูกแบบ เหมือนกับที่เขาปลูกใบชาคือเมื่อก่อนนี้เคยไปเที่ยวแถวเชียงใหม่เชียงรายนะครับ เขาปลูกใบชาต้นเตี้ยเสมอ ประมาณไหล่เสมอเอว ผมก็ถ้าเราปลูกขี้เหล็ก แบบใบชาแล้วก็ตัดขี้เหล็กเหมือนตัดใบชาเอามาตากแห้งน่าจะ เข้าท่าดีเหมือนกันก็เลย ลองทำดูนะครับ แล้วก็เน้นเรื่องตลาดออนไลน์บางคนก็บอกเอ้าทำไมไม่ต้มไปขายที่ตลาดนะเป็นขี้เหล็กต้ม คือผมไม่ถนัดที่จะไปนั่งขายที่ตลาดนะครับมัน จากสวนกว่าจะออกไปตลาดซึ่งไกลออกไป5 กิโล มันมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งมีค่าใช้จ่ายอีกส่วนหนึ่งมันต้องเสียเวลาก็คือก็ต้อง ออกจากสวนไปแล้วก็ไปนั่งขาย ฉะนั้นจริงๆเนี่ยต้องบอกเพื่อนอย่างหนึ่งว่า เวลาเราทำอะไรนะครับ ต้องมีความชัดเจนเหมือนกัน อย่างคิดว่าจะขายของออนไลน์เนี่ยอย่าเผลอไปขายของออฟไลน์เด็ดขาด เพราะมันยุ่งนะฮะ ช่วงหนึ่งเนี่ย ผมเคย คนใกล้ชิดบอกว่าอยาก ยุคแรกๆเนี่ยมันขายของออนไลน์มันเหมือน เด็กเล่นขายของนะครับเขา ก็คงไม่สบายใจที่ผม เหมือนเด็กนั่งเล่นขายของอยู่ที่บ้าน ก็ในที่สุดผมก็ไปเซ้งแผงที่ตลาดนัดสนามหลวง2ก็ไปขายของ เชื่อไหมครับ เปิดร้านเนี่ยแต่เช้าถึงเย็น บางวันขายของไม่ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องไปเปิดร้าน ทุกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์มาปุ๊บ ไปไหนไม่ได้ครับ ต้องไปขายของที่ตลาดนัด เมื่อกี้ก่อนที่ ลูกค้าที่มาซื้อขี้เหล็กตากแห้งจะโทรเข้ามา ผม รู้สึกจะคุยไปถึง ตรงที่ว่า ทำเว็บไซต์ tataya.com tataya.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานรับเลี้ยงเด็ก ซึ่งก็โอเคนะครับ สามารถขาย ad ได้ อย่างที่เล่าให้ฟังลูกค้ารายแรกเข้ามา แล้วก็รายสองรายสามรายสี่เข้ามา แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่ สร้างรายได้ผมต่อเนื่อง เป็นเวลาร่วมๆ10 ปีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ เว็บไซต์ เว็บง่ายๆ เว็บ Directory ตอนนี้ก็ยังผมก็ยังวางอยู่นะครับ เว็บ tataya.com tataya.com ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ แต่ช่วงนี้เนี่ย ความ active ลดลง เราต้องยอมรับว่ากระแส เรื่องโซเชียลมาเนี่ยมันมีผลอยู่ ช่วงแรกเนี่ย เราก็ช่วงชิง กระแสให้มาเป็นประโยชน์ได้ ก็คือช่วงแรกๆเนี่ย เราก็พยายามสนับสนุนให้ ลูกค้าของเราเนี่ย ไปสร้างเพจสร้าง Facebook ขึ้นมา แล้วเราก็โยนลิงก์เข้าไปที่ Facebook ที่เพจ ซึ่งช่วงแรกได้ผลนะครับ เพราะว่าในส่วน Facebook ในยุคนั้นเนี่ย เขาก็ยังไม่ได้ทำการตลาดหนักเหมือนทุกวันนี้ แล้วก็ยังไม่เป็นกระแส มากเท่าทุกวันนี้ แต่อย่างที่บอกครับ ก็ ทุกอย่างมันมี life cycle ของมัน มันมีช่วง ที่ peak แล้วก็ช่วงที่ down แล้วก็ช่วงที่ หมดเวลา ที่จริงเนี่ย เว็บ tataya.com ที่เป็นเว็บให้ข้อมูลสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ย สัญญาณเนี่ย เกี่ยวกับเว็บ มันเริ่ม down เนี่ย ชัดเจน ชัดเจนทั้งในแง่ของ อะไร ของตัวเลขสถิติ เหมือนอย่างทุกวันนี้ที่คุณเศรษฐาบอกว่ามัน วิกฤตไม่วิกฤตนะครับ คือตอนเราทำเว็บเนี่ยเราก็จะรู้ว่า อัตราการเกิดของพลเมืองไทยมันลดลงตามลำดับ เพราะฉะนั้นสิ่งอะไรที่เกี่ยวข้องกับอัตราการเกิดที่ลดลง ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ก็ย่อม จะอยู่ในช่วงขาลง นะครับไม่ว่าจะโรงเรียน ไม่ว่าจะสถานรับเลี้ยงเด็กไม่ว่าจะสินค้าเด็กไม่ว่าจะชุดคลุมท้องไม่ว่าจะหนังสือเด็ก ผลิตภัณฑ์อะไรเกี่ยวกับเด็กโรงพยาบาลเด็ก มันเป็นช่วงขาลง สัญญาณเนี่ยมันชัดเจนมันหลายปีแล้วครับ แล้วมันเป็น สัญญาณที่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ว่าเราคิดเองนะครับมันเป็นสัญญาณชัดเจนแต่ละปีเนี่ยอัตราการเกิดลดลงอย่างชัดเจน ฉะนั้นสิ่งที่ เข้ากับหัวข้อเลยก็คือ เมื่อเราทำงานทุกๆครั้ง เราควรจะทำอะไรที่มันเป็นงานคู่ขนานกันไป เมื่อผมเห็นสัญญาณเว็บ tataya.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ย มันเริ่มตก ผมก็พยายามดิ้นรนที่จะหา อย่างอื่นทำ แล้วก็พยายามใช้กรอบคิดที่ว่าเราควรจะ เป็นกรอบเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ ฉะนั้นผมก็พยายาม ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์นะครับ มันทำหลายเรื่องเยอะเยอะมากนะครับไม่ว่าจะ เว็บไซต์อร่อยริมทางไม่ว่านั่นนี่นู่นตอนอยู่สนามหลวง2ผมก็ทำเว็บไซต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ สนามหลวง2ซึ่ง บางเรื่องนะครับอย่างเว็บไซต์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสนามหลวง2ซึ่งตอนนี้ ก็ยังวางอยู่นะครับแต่ว่าไม่ active แล้ว ความสำเร็จด้าน ยอดเข้าชม ถือว่าใช้ได้ เป็นล้านนะครับยอดวิว แต่ ทำเงินไม่ได้ ฉะนั้น จุดที่เป็นชี้ตาย เกี่ยวกับเรื่องการทำเว็บนะครับ มันไม่สำคัญเลยว่ายอดวิวเท่าไหร่ สำคัญว่าทำรายได้ไหม ยอดวิว tataya.com tataya.com นะครับยอดวิวต่ำนะครับ วันหนึ่งเนี่ยไม่ถึง 1,000 IP ในขณะที่สนามหลวง2พีคที่สุดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่น IP นะครับ แต่ว่า คน มาลงโฆษณาในเว็บ tataya.com พอสมควร พอที่จะ ทำให้ผมมีรายได้เลี้ยงชีพได้ ร่วมๆ10 กว่าปี นะครับ มาถึงจุดที่ว่า เราทำงานเราควรจะมีคู่ขนาน แล้วงานคู่ขนานที่ผมเลือกก็คือเรื่องของการทำเว็บไซต์ จุดหนึ่งที่ ผมก็มานั่งสำรวจตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างแล้วกระแส ทิศทางของประเทศไทยเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ เวลาจะทำอะไรเนี่ย มันมีสองเขาบอกว่ามีสองวิธีคิดนะครับ หนึ่ง ดูว่าเทรน ไปยังไงทิศทางกระแส แนวโน้มเรื่องแนวโน้ม อันที่สอง ไม่ต้องดูทิศทางไม่ต้องดูเทรน แต่เป็นผู้สร้างเทรนเป็นผู้สร้างทิศทาง ขึ้นเอง ซึ่งอย่างหลัง ตัวเล็กๆอย่างเราคงจะยากนะครับเห็นง่ายที่สุดเราก็ดูว่าทิศทางของ สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนั้นเนี่ย ผม มองดูว่าเรื่องท่องเที่ยวเนี่ย มันน่าจะมาแรง เมื่ออันนี้คือหลายปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ หลายปีที่แล้ว ที่จริงเนี่ยเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเราไปดู ข้อมูลนิดหนึ่ง สมัยคุณทักษิณเข้ามาช่วงแรกเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมี เขาไปจ้างบริษัทกะหลอกหรือไงเนี่ยเข้ามาทำวิจัย ตอนนั้นรู้สึกมีคน แย้งว่าเสียเงินไปทำไมตั้งเยอะแยะ <coughs> แล้วก็หลอกเนี่ยรู้สึกจะ ทำ เป็น paper สรุปมามี10 โปรเจกต์หรือไงถ้าผมจำไม่ผิด เคยคิดจะซื้อหนังสือแต่ตอนนั้นหนังสือเล่มนี้แพงมาก เล่มหนึ่งเกือบ1,000 บาทผมก็เลยไปพลิกๆดู ทิศทางหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยครับมันมีเรื่องท่องเที่ยวเรื่องภูเก็ตเรื่องภูเก็ตแบนเรื่อง ล้านนาแบนเรื่อง อะไรนะภูเก็ตให้เป็นศูนย์การแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรม และเรื่องโอท็อปเรื่องอะไรพวกนี้เยอะ <coughs> ซึ่งถ้ายุคนั้นถ้าเอาจำกันได้มัน มีอะไรนะมีการเดินแฟชั่นที่ สโมสรทหารเรือตรงแถวอะไร ตรงข้ามกับท่าเตียนตรงนั้นนะครับแล้วก็มี เดินแฟชั่นยาวเป็นกิโลที่ ที่อะไรแยกปทุมวะเขาแยกอะไรนะ ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ ตรงแถวๆนั้นนะครับ อันนี้คือเมื่อประมาณน่าจะประมาณ4ปี 40 หลังปี 40 นะผมจำไม่ค่อยได้นะครับนานแล้ว นั้น กระแสเกี่ยวเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆถ้าเราไปดูกราฟเนี่ยจะเห็นชัดเจน เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่สมัยคุณพลเอกเปรมนะครับ เริ่มจับ เรื่องท่องเที่ยวตอนนั้น มันเป็นความมหัศจรรย์มากคนมานักท่องเที่ยวเนี่ยเรามีหลักแสนเองนะครับ ผมจำได้ไปเคยอ่านหนังสือแล้วมันมีพูดถึงเรื่องสเปนมีคนไปเที่ยว จำนวนคนไปเที่ยวพอๆพลเมืองของ สเปนเราก็นึกถึงมันเป็นไปได้ยังไงนะครับ แต่มาวันนี้เนี่ย นักท่องเที่ยวของเรา 30-40 ล้าน นะครับ ฉะนั้น มันก็ชัดเจนอยู่ว่า ถ้าเราสนใจเรื่องท่องเที่ยว นะครับ เราทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวดีไหม แต่สิ่งที่ เป็นจุดด้อยของผมก็คือ ช่วง หลังเนี่ย ในช่วงทำงาน ร่วมๆ 10-20 ปีเนี่ยผมไม่ได้ขับรถ ไม่ได้ไปเที่ยวเลย นึกภาพไม่ออกนะครับ แต่ละปีเนี่ยมันก็จะไปเยี่ยมญาติที่พิษณุโลกก็ขับรถกรุงเทพพิษณุโลก พิษณุโลกกรุงเทพอยู่แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้น ไม่ง่ายคนที่ เคยไปเที่ยว แล้วจะมาทำเว็บไซต์ท่องเที่ยว แต่ไม่เป็นไร ง่ายที่สุดคือท่องเที่ยวทาง ออนไลน์นะครับ ผมก็ วิธีง่ายที่สุดก็คือคิดอะไรก็ทำเลย ผมมี source code ทำเว็บไซต์ผมก็ตั้งเลยครับเว็บไซต์ MyCity นะครับ ถ้า ตอนนี้ก็ยังวางอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้อัปเดตแล้ว ลองเข้าไปดูก็ได้ครับ เป็นเว็บ MyCity MyCity แล้วก็จุด tataya.net คือ mycity.tataya.net นะครับ คือทำไมถึง ทำไมถึงชื่อยาวเหยียดอย่างนั้น คือ เรื่องการ เช่าเซิร์ฟเวอร์เมื่อก่อนนี้มันแพง ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ซึ่งถูก นะครับ ฉะนั้นตอนนั้นผมก็ ไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ tataya.net ซึ่งมันมีเรื่องฐานข้อมูล แล้วผมก็ใช้ตรงนั้นทำเว็บไซต์หลายอัน เราก็ไม่คิดว่าเว็บมันจะ work หรือไม่ work นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงทุนต่ำที่สุด ก็คือไม่ต้องลงทุน มันมีของอยู่แล้วมีเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว แล้วเขาสามารถใช้ subdomain ฟรี ทำเลยครับ มันก็จะ mycity.tataya.net ทันทีที่เปิดก็ป้อนข้อมูลเข้าไป เดือนเดียวได้ผลเลยครับ หน่วยงานหนึ่งในทท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โทรมาคุย สนใจที่ จะร่วมงานกับเราไหม นะครับ หน่วยงานนั้นเป็น เรื่องการท่องเที่ยว เชิงชุมชน นะครับซึ่งแน่นอนผมถนัด ชุมชนมากกว่า แนวเที่ยว กินดื่มนะครับ เพราะว่า ช่วงจบใหม่ๆผมได้มีโอกาสทำงาน NGO สายชนบทอยู่ หลังจากที่ไปคุย กับหน่วยงานเล็กๆของทท.นี่นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นเอาท์ซอร์ส ถือว่าโชคดีมากนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่เริ่มทำเว็บ MyCity ทีแรก เว็บ MyCity เว็บเกี่ยวกับการให้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว ผมก็นึกในใจ ฉันเนี่ยนะจะทำเว็บท่องเที่ยวฉันไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน ไม่ได้ออกจากบ้านเลยมาเป็น10 ปีจะทำได้ยังไง แม้ถ้ามีใคร มาจ้างให้ฉันทำอะไรเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากไม่ต้อง แพงแล้วเอาแค่ออกค่ารถให้ค่าที่พักให้ก็พอแล้ว แต่ตอนนี้ มันอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ได้เงินด้วยได้ค่าจ้างด้วย ได้เที่ยวด้วยได้ที่พักฟรีด้วยนะครับ ฉะนั้น นั่นก็เป็นจุดเริ่มของการทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชน เนี่ยครับเป็นประเด็นว่า หัวข้อที่บอกว่าการทำงาน เรา ควรจะเริ่มงานใหม่ คู่ขนานกับงานเก่าเสมอ ในขณะที่เว็บ tataya.com ยังสามารถรันได้ เราก็คิด เอา ทุน เอารายได้มาลงทุนกับเรื่องอันใหม่ ถึงเรื่องอันใหม่ยังไม่ drop ยังไม่ down ถึงจุด แต่อันใหม่มันก็เสริมกัน และสิ่งหนึ่งที่ เดี๋ยวนี้มันเป็นกระแสว่า work from anywhere work from anytime ที่จริงเนี่ย ผมก็ใช้วิธีนี้มาตลอด ทำงานที่ไหนก็ได้ ขอให้มี สัญญาณอินเทอร์เน็ต เมื่อก่อนนี้ไปไหนก็จะมีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งนะครับ มีมือถือ มือถือเมื่อก่อนนี้มัน สเปคมันไม่สูงอย่างทุกวันเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ย มือถือเครื่องเดียวเนี่ย สามารถทำอะไรได้หลายอย่าง รวมทั้งไลฟ์สดเนี่ย ไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลยครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ content ที่เราทำด้วย ถ้า content เป็นอะไรที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ต้องตัดต่อหวือหวา ทำได้ครับ ง่ายๆ ถ่ายทอดสดเนี่ย content ก็คือเล่าเรื่องให้ฟัง ช่วงหนึ่งผมลองทำ ตัดต่อเดินเที่ยว ทั่วกรุงนะครับ โอ้ กว่าจะทำได้คลิปหนึ่งนะครับ เหนื่อยนะครับ ต้องเดิน ไปเดินถ่าย เดินถ่ายเสร็จต้อง กว่าจะเลือกเพลงต้องนั่งฟังเพลงทั้งวันเป็นวันเลยนะครับ เพลง แต่ถ้า เราเข้าใจเรื่องทฤษฎีลองเทลแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่า เรานำเสนอไปเถอะครับ การแมทชิ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก เพราะเดี๋ยวนี้คนก็หา เราเจอ เราก็หาเขาเจอ เมื่อคนสองคนมาเจอกัน มันก็แมทกัน เรื่องที่ดูไม่เข้าท่าสำหรับบางคนอาจจะเข้าท่าสำหรับบางคนก็ได้นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยว ผมคงไปลงสวนโปรแกรมวันนี้ที่คิดเอาไว้ ก็คือ ขี้เหล็กที่ตัดที่อยู่ในสวนเนี่ย ผมกะว่าจะไป แต่งกิ่ง แล้วพอมียอดอ่อน เราก็ตัดหรือมีฝนตกลงมาเขาก็จะแตกยอดนะครับ ขี้เหล็กในสวนมี สักตอนนี้น่าจะมีสักประมาณ 700-800 ต้นได้ครับ จะปลูกแบบ อย่างที่เล่าให้ฟัง เหมือนต้นชา แถวเชียงใหม่เชียงราย โอเค แค่นี้ก่อนนะครับหิวข้าวแล้วด้วยเดี๋ยว ว่างๆ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเริ่ม ไลฟ์ให้เป็นวันนอเวลานอที่ชัดวันนอเวลาวอที่ชัดเจนแต่เขาจริงๆผมว่า สะดวกเมื่อไหร่ ก็ไลฟ์ก็แล้วกัน ปัญหาคือแล้วจะดูในส่วนที่ไลฟ์สดได้ยังไงนะครับ รู้สึกในไลน์เนี่ยใน TikTok เนี่ยเขาจะไม่มี ให้เก็บไว้นะครับผม แอบไปโหลดแล้วก็เอาไปเก็บไว้ที่ YouTube Channel ของผมก็เป็น YouTube slash Tataya to you นะครับ สะกดอย่างนี้นะครับYouTube แล้วก็ slash TATAYA เลข2แล้วก็ตัว U ลองเข้าไปดูนะครับผมแอบโหลด ส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าเพื่อจะให้ใครมาตามครับ แต่อยากดูพัฒนาการของตัวเองเหมือนกันว่า ดีขึ้นหรือดีลง ในการทำงาน แต่ละชิ้นแต่ละชิ้น ครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย